สวัสดีครับ ตัวขายของดีนะครับ ที่เราวางระบบไว้นะครับ แล้วก็วาง demo ร้านดอกไม้ไว้ให้สำหรับคุณกิ๊กเลยตัวนี้นะครับ ก็ จะอธิบายคร่าวๆผ่านวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะมีความยาวไม่มากนะครับ เผื่อคุณกิ๊กจะได้ประกอบการตัดสินใจแล้วก็นัดประชุมอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนแบนเนอร์สไลด์ ไว้สำหรับประชาสัมพันธ์ลูกค้าด้วยในตัวนะครับ ทีนี้เราจะสั่งซื้อไม่ได้ ถ้าเกิดยังไม่ สมัครสมาชิกมันจะเด้งไปหน้าสมัครสมาชิกก่อน เราต้องลงทะเบียนก็คือลูกค้านะครับ จะต้องกรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทร นะครับ อันนี้ผมเปิดผ่านเครื่องนะครับ ผมเปิดผ่านเครื่องนะครับ มันใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับ กรอกที่อยู่เบอร์โทรอะไรลงไปนะครับ ก็จะพิมพ์กรอกเรียบร้อยแล้วก็เข้าระบบใช้งาน เข้าระบบใช้งานก็กดคลิกเข้านะครับ ในที่นี้ผมมี user อยู่แล้วนะครับ ผมขออนุญาตใช้ user ของทางผมนะฮะ เรียบร้อยเมื่อเข้าระบบมานะครับ ก็จะเห็นรายการสินค้าทั้งหมด นะครับ แล้วก็มันจะมีเมนูประกอบไปด้วยเมนูสินค้าของฉันนะครับ สินค้าของฉันก็จะเป็นสินค้าที่เราเคยซื้อที่ผ่านมานะครับ เราก็สามารถสั่งซื้อได้อีกรอบหนึ่ง สั่งซื้อยังไงก็กดปุ่มสีส้มได้เลยนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อสินค้าที่ยังไม่เคยซื้อนะครับ สมมติว่าผมจะ สั่งซื้อช่อรักกันตลอดไปตรงนี้ แล้วก็จะเห็นรายการแล้วก็รายละเอียดนะครับ วันที่วางขาย แล้วก็จะมีการรีวิวสินค้า แล้วก็สามารถรีวิวได้เหมือนกันนะครับ รีวิวได้เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะสั่งซื้อสินค้าให้ดูนะครับ จะกดข้างนอกก็ได้นะครับ กดข้างนอกตรงนี้เลย หรือจะกดปุ่มข้างในก็ได้นะครับ กดสั่งซื้อ นะเมื่อกดสั่งซื้อแล้วลูกค้าก็จะเห็นรายการนะครับ พร้อมกับยอดเงินนะครับ ระบบตัวนี้จะมีส่วนสำคัญก็คือ สามารถ ที่อยู่ในการจัดส่งลูกค้าสามารถดึงที่อยู่ของโปรไฟล์ตัวเองตั้งแต่สมัครเลย หรือ ที่อยู่ใหม่ที่จะให้ส่งได้นะครับ ตรงนี้ก็กรอกได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ที่อยู่ในโปรไฟล์ตัวเองนะครับ ข้างล่างลงมาก็จะเห็นช่องทางการชำระเงิน ลูกค้าสามารถโอนเงินตามช่อง ตามบัญชีของคุณกิ๊กได้เลยนะครับ โอนเงินเสร็จก็ดำเนินการกดตรงนี้ กดเสร็จเนี่ยในสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะให้ถ่ายรูปสลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อัปโหลดสลิปเข้าไปนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ถ้ายังไม่อัปโหลดสลิปเนี่ยมันจะยืนยันไม่ได้นะฮะ สมมุติว่าผมจะทดสอบนะฮะ ผมจะลองอัปโหลดรูปภาพลงไปนะครับ เดี๋ยวผมหารูปภาพบิลก่อนนะครับ ผมหารูปภาพบิลโอนเงินที่เป็น demo สักตัวหนึ่งให้คุณกิ๊กเขียนเนาะตัวนี้ สมมุติว่าผมเอาบิลนี้ก็แล้วกัน โอเค ทีนี้ ตัวนี้โอเค ทีนี้ผมจะอัปโหลดสลิปโอนเงิน ผมก็ดำเนินการ อัปโหลดนะครับ อัปโหลดเสร็จผมยืนยันนะครับ ระบบก็จะแจ้งนะครับ พร้อมกับไลน์แจ้งเตือนนะครับ ไลน์ก็จะแจ้งมาตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีไลน์แจ้งเตือนเข้าสมาร์ทโฟนของกินกิ๊กแล้วก็ในทีม นะครับ ก็จะแจ้งไปยังหลังบ้าน หลังบ้านก็ทำการ confirm แล้วก็จัดส่งนะครับ ทีนี้เมื่อจัดส่งเสร็จเนี่ย มันจะอยู่ในลำดับนี้ครับ ผมจะรวบรัดนะครับ ขั้นตอนตัวที่ชำระไปแล้วนะครับ นี่ฮะ มันจะเป็นขั้นตอนสั่งสินค้าดำเนินการส่งสินค้านี่ฮะ อันนี้ก็คือ demo นะครับ ส่วนการโน้ตที่จะลงในการ์ดอะไรยังไงนี่ก็ เดี๋ยวทำเพิ่มได้ครับ พวกนี้ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็จะมีดาวน์โหลดใบเสร็จได้นะครับ ติดตามสินค้าได้ แล้วก็รวมยอดออกมา มียอด VAT ให้ด้วยนะครับ ถ้าร้านไหนไม่มี VAT ก็ non VAT นะครับ ก็ตั้งค่าหลังบ้านได้ ในที่นี้ผมเอาให้ดูแค่เฉพาะส่วนหน้าบ้านนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบที่เป็นระบบเติมเงินเข้าบัญชีของคุณกิ๊กเลย ก็คือเติมเงินจากตรงนี้นะครับ มันก็จะมียอดที่เราเติมเงินไว้สำหรับสั่งซื้อ ในวันถัดไปหรือว่าปีถัดไปได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือน wallet นะครับในตัว นะครับ ทีนี้เมื่อ ตัว wallet เนี่ย ถ้าเกิดมีการสั่งซื้อสินค้าตัวนี้เข้าไป สมมุติว่าผมสั่งซื้อตัวนี้ แต่ผมไม่อยากโอนเงินตรงนี้ ผมใช้หักเงินจากบัญชีเติมเงินนี่ผมคลิกตรงนี้ นะครับ มันจะแสดงยอดคงเหลือนะครับ อันนี้ผมซื้อไม่ได้เพราะว่ายอดผมมีแค่ 41 บาทนะครับ ผมต้องเติมเงินตัวไปเข้าไป ถ้ามันสั่งซื้อได้มันจะเป็นสีเขียวว่าสามารถชำระผ่าน ตัวเงินบัญชีได้นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอคร่าวๆนะครับ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ